สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูอาหารหวาน กล้วยหักมุกเชื่อมค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีกล้วยหักมุกสองหวีนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือนะคะนิดหน่อย แล้วก็มาปอกเปลือกกล้วยกันนะคะ หั่นสี่นะคะ ได้ตามนี้เลยค่ะ ต้มน้ำเชื่อมนะคะ เคี่ยวน้ำเชื่อมก่อน แล้วก็เอากล้วยลงไปเลยนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยด้วยค่ะ เพื่อให้เพิ่มความหอมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะออกสีแดงๆนะคะ เคี่ยวจนแบบเกือบแห้งนะคะ รสชาติอร่อยน่าทานมากเลยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ